ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้จะไปชวนมาทำเมนูในหม้อหุงข้าวมาดูซิว่าข้างในเนี่ยจะทำอะไรดี <laughs> เปิดมาค่ะนี่เลย เจอมะม่วงสุกสองลูกใครมาใส่ไว้ เอ๊ะ เราเองนะคะใส่ไว้ จะไปทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ในหม้อหุงข้าวค่ะ <laughs> สองลูกลูกใหญ่มากอะเห็นแล้วมันน่ากินเนาะน่าจะทำเมนูข้าวเหนียวมูนได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าค่ะมะม่วงลูกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้คือมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ปกติทำข้าวเหนียวมูนเนี่ยก็จะใช้มะม่วงอกร่อง มะม่วงน้ำดอกไม้นะในการทำข้าวเหนียวมูนค่ะ มันถึงจะหอมอร่อย แต่มันยังไม่ถึงฤดูมะม่วงนะคะ ก็เลยยังไม่ได้มะม่วงชนิดอื่นมาค่ะ ได้อันเนี้ย อันนี้มาก่อนเลยเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ที่เอามากินดิบอ่ะ กินกับน้ำจิ้มน้ำปลาหวานค่ะ หรือว่าเอามายำค่ะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นแบบนั้นเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันสุกแล้ว สุกแล้วมันก็ยังรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะคะ เอามากินกับข้าวเหนียวมูนก็พอได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของข้าวเหนียวมะม่วงแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้หม้อหุงข้าวนี่ค่ะใบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตาชั่ง สำหรับคนที่อยากได้สูตรเป๊ะๆนะคะ แนะนำให้มีตาชั่งสักอันหนึ่งค่ะ จะได้สูตรที่เป๊ะแน่นอนค่ะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีมะม่วงค่ะ ต้องมีแน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีมะม่วงคือจะไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว แล้วก็ต้องมีข้าวเหนียวค่ะ จิมใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่นะคะ เนี่ย เขียนว่ามอม้าคือใหม่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าใหม่หรือเก่านะคะ เขาเลยเขียนว่ามอม้า นี่ข้าวเหนียว มีน้ำตาลทรายนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว มีใบเตยเพิ่มความหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ มีเกลือค่ะ ตัดเค็มเล็กน้อยนะคะ กะทิ กะทิก็สำคัญนะคะ ก็ต้องมีกะทิข้าวเหนียว น้ำตาลมะม่วง แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นงาขาวคั่วนะคะ เอาไว้สำหรับโรยหน้า ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แค่นี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมข้าวเหนียวกันค่ะ เดี๋ยวจิมจะเตรียมตาชั่งก่อนเนาะ จิมจะทำประมาณสักสามร้อยกรัมนะคะ ก็คือเอาพอกินหมดเนี่ยค่ะ ประมาณสัก สามสี่ ที่เนี่ยค่ะ เป๊ะ อ่ะ สามร้อยสามกรัมแถมให้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเอาข้าวเหนียวไปซาวน้ำทิ้งนะคะ ล้างฝุ่นสัก สองสาม รอบค่ะ จิมทำแค่นิดเดียวนะคะ สามร้อยกรัม แล้วก็เหมาะกับการทำในหม้อหุงข้าวค่ะ คือมันไม่ยากค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องแช่ข้าวเหนียวนะคะ ทำแล้วก็กินได้เลยค่ะ ล้างข้าวเหนียว สองสาม รอบนะคะ จากนั้นก็ใส่ตะแกรง เขย่าให้สะเด็ดน้ำนะคะ เทใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะ ข้าวเหนียวเราใช้ สามร้อย กรัมนะคะ เราจะใส่น้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่งจุดห้า เท่าก็ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม โอเค เทใส่หม้อหุงข้าวเลยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ เราจะฉีกใบเตยใส่ลงไปด้วย ใบเตยก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนเนาะ แล้วก็นำไปหุงข้าวปกติเลย ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของข้าวเหนียว ส่วนที่สองมะม่วง ส่วนที่สามจะเป็นน้ำมูน แล้วก็ส่วนที่สี่น้ำราดนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงเราเตรียมแล้วนะคะ ต่อไปเป็นส่วนที่สามก็คือส่วนของน้ำมูนข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันค่ะ รสชาติของน้ำมูนนะคะ ควรจะออกหอมมันหวานแล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ ให้ครบรสค่ะ จะได้กลมกล่อมเข้มข้นดี ส่วนกะทินะคะ จิมแนะนำให้ใช้เป็นกะทิสดมันจะหอมดีเนาะ แต่ถ้าไม่มีเน้นสะดวกก็เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ เพื่อความง่าย วันนี้จิมใช้เป็นไซส์เล็กนะคะ กล่องเล็ก สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ เตรียมทำน้ำมูนนะคะ ก็ตัดแบบนี้ค่ะ ตัดกล่องกะทิแล้วก็เทใส่ลงไปเลย อันนี้กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ จิมก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปในกล่องกะทิเนี่ยค่ะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ คือเกือบๆเต็มกล่องค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเทลงไปค่ะ ทีนี้ส่วนของความหวานนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ชั่งเอาเนาะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็น้ำประมาณ สองร้อย นะ ความหวานนี่ก็แล้วแต่เราชอบเลย จิมชอบประมาณไม่ต้องหวานมากเนาะ สัก เอ็ดร้อยห้าสิบ กรัมก็พอ ประมาณนี้ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็ได้ แต่ถ้าใครชอบหวานนะ ก็สามารถเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปในหม้อนี่เลยค่ะ คนๆนิดนึง แล้วก็ตัดความเค็มด้วยเกลือนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นตั้งไฟต้มให้เดือดได้เลย คือรสชาติของน้ำกะทิเนี่ย พอมันเดือดเนาะ ละลายน้ำตาลละลายดีแล้วให้เราลองชิมรสชาติได้เนาะ ใครชอบหวานชอบเค็มเนี่ยสามารถเติมตอนนี้ได้เลยค่ะ น้ำกะทิก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ จะได้หอมดีค่ะ ใส่ลงไป ต้มจนเดือดแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟ ลองชิมรสชาติได้นะคะ ให้ออกหวานเค็มนิดนึงค่ะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูข้าวเหนียวกันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จิมใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะ สามร้อย กรัม แล้วก็ใส่น้ำไป สี่ร้อยห้าสิบ อาจจะแฉะไปหน่อยนึง อันนี้จิมแนะนำให้ลดน้ำลงหน่อยก็ได้ค่ะ เหลือประมาณสัก สี่ร้อย ก็ได้ค่ะ แต่เม็ดอาจจะไม่ได้สวยเหมือนกับการนึ่งเนาะ อันนี้เราหุงในหม้อหุงข้าวไง ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่หุงข้าวเหนียวเราใช้สูตรจิมเนาะ รู้สึกว่ารอบนี้ข้าวมันแฉะไป ก็ให้ลดน้ำลงนะคะ หรือบางคนถ้ารู้สึกว่ามันแข็งไปก็เพิ่มน้ำได้อีกค่ะ คือข้าวเหนียวแต่ละที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเนาะ ต้องลองหุงครั้งแรกดูก่อน อาจจะมีพลาดกันบ้างค่ะ แต่ของจิมก็ประมาณนี้พอได้อยู่ค่ะ ทีนี้เราจะเอากะทิที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาเทใส่หม้อหุงข้าวเลย เตรียมตะแกรงก่อนนะคะ สำหรับกรองเนาะ เทกะทิที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เตรียมตะแกรงด้วยเพื่อกรองเศษของใบเตยออกเนาะ กะทิจะต้องร้อนนะคะ ข้าวเหนียวก็ร้อนค่ะ ทั้งสองอย่างร้อนเหมือนกันนะคะ ให้มันร้อนๆเลย เราจะใช้พายคนนะคะ ให้ข้าวเหนียวแตกเม็ดค่ะ พอข้าวเหนียวแตกเม็ดแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาหม้ออบไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ ข้อดีของการทำข้าวเหนียวมูนในหม้อหุงข้าวนะคะ ก็คือมันสะดวกเราสามารถเทน้ำกะทิเนี่ยใส่ลงหม้อหุงข้าวปิดฝาแล้วก็พักไว้แล้วก็รอคนอย่างเดียวได้เลย แต่ถ้าเราใช้ซึ้งเนาะอุปกรณ์จะต้องเตรียมเยอะขึ้นค่ะ ทั้งส่วนของชามผสมฝาปิดแล้วก็ต้องแบบเตรียมหลายอย่างทำให้แบบเสียเวลานะคะ แบบนี้คือจะง่ายดีค่ะ ระหว่างที่เราอบข้าวเหนียวไว้นะคะ เราจะมาทำส่วนของน้ำราดกันค่ะ ก็ใช้กะทิอีกหนึ่งกล่องนะคะ เทใส่หม้อลงไปเลย ใส่หม้อใบเดิมนะคะ น้ำราดเนี่ยไม่ต้องเติมส่วนของน้ำสะอาดนะ ใส่เป็นหัวกะทิอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำราดเนี่ยรสชาติจะออกมันแล้วก็เค็มนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่ใบเตยลงไปสักใบสองใบนะคะ เพิ่มความหอม สำหรับน้ำราดนะคะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลย ใครที่ชอบรสชาติแบบว่าหอมมันเข้มข้นก็ต้องกินครบสูตรเนาะ ให้มีน้ำราดด้วย แต่ถ้าไม่มีน้ำราดนะคะ เรากินแค่ข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงสุกก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้แล้วแต่ชอบเนาะ เอาที่สะดวกเราเลยค่ะ พอเดือดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ มะม่วงนะคะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ จะไม่ได้ใช้มีดปอกผลไม้นะคะ ใช้เป็นมีดแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการปอกเปลือกให้หนาขึ้นนะ ส่วนของมีดอันนี้มันจะปอกเปลือกบางเนาะ ทำให้เนื้อมะม่วงดำได้ค่ะ แล้วมีดจะต้องคมมากๆนะคะ ในการปอก เนื้อมะม่วงเราจะไม่ช้ำแล้วก็ไม่ดำ จากนั้นก็จะหั่นมะม่วงเตรียมไว้เลยนะคะ หั่นแนวขวางนะคะ กินชิ้นละคำได้เลยค่ะ เราอบไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดฝา แล้วก็คนนะคะ จะเห็นว่าข้าวเหนียวเนี่ยเริ่มดูดซึมน้ำกะทินะคะ คนเบาๆนะคะ เอาข้างล่างขึ้นมาข้างบน ข้างบนลงไปข้างล่างนะคะ จากนั้นก็กระจายให้ทั่วๆหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ อบต่อประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วก็ถอดปลั๊กหม้อหุงข้าวได้เลย ข้าวเหนียวที่เราทำไว้นะคะ ก็อบได้ที่แล้วค่ะนี่ค่ะ เป็นแบบว่าเยิ้มๆนะคะ ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่นะ เราจะมาเสิร์ฟข้าวเหนียวกันนะคะ เดี๋ยวจิมจะเสิร์ฟใส่ถาดนี้ เสิร์ฟแบบโต๊ะจีนนะ คือจานใหญ่ค่ะ แล้วก็ตักกินหลายๆคน น้ำกะทิเนี่ยบางคนก็ราดบนข้าวเหนียว บางคนก็ราดบนมะม่วงนะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบเลย จิมก็จะราดตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ โรยด้วยงาขาวนะคะ เป็นงาขาวที่คั่วแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงในหม้อหุงข้าวแบบง่ายๆนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงสูตรนี้นะคะ จิมใช้เวลาทำประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ สูตรหม้อหุงข้าวคือไม่ต้องแช่น้ำเนาะ ไม่ต้องเอาข้าวเหนียวแช่ค้างคืนทำได้เลย ต้นทุนที่จิมทำนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพราะว่ามะม่วงแพงเนาะ ยังไม่ใช่ฤดูมะม่วง มะม่วงสองลูกประมาณห้าสิบบาทแล้วอะ เท่ากับว่าสูตรนี้ได้แบบนี้สองจานตกจานละเจ็ดสิบกว่าบาทนะคะ ถ้าเราซื้อกินก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เนาะ อันนี้แบบใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าจิมอีกอะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ จิมชอบให้ราดกะทิฉ่ำๆนะคะ กะทิราดลงไปแบบนี้เลย ชิมตัวข้าวเหนียวกับน้ำราดก่อนเลยค่ะ ฉ่ำแล้วก็นุ่มมาก กินกับมะม่วงแก้วขมิ้นก็ไม่ได้แย่นะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ คือมะม่วงแก้วขมิ้นเนี่ย รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเราทำเนี่ยรสชาติหวานฉ่ำนุ่ม แล้วก็ตัดน้ำกะทิที่ออกเค็มๆมันๆนะคะ เข้ากันนะ ใช้ได้เลยค่ะ ใครชอบเมนูข้าวเหนียวมูนนะคะ ลองทำสูตรนี้ดูได้ค่ะ ง่ายสะดวกแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ แถมยังอร่อยมากด้วยนะคะ ลองทำดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.